ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสามโปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง คืนมรณะ อาคุงจ่า อ้วพาอาคุงจ่าเนี่ยไปส่งถึงบ้างมาลายแล้วนะ เอาทำไมละเจกก็อาคุงจ่าดูน่องสินะเห็นมา ผู้คงนะออกมายืนขวางเต็มสะพานไปหมดแล้วนะ เห็นมาล่ะ ใช่แล้วพวกชาวบ้าน เขาออกมามุงดูอะไรกันที่ต้นมะขามอ่ะ อ้าว ถามอ้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เป็นไรหรอกเจก ถ้างั้นเจกส่ง <laughs> ตรงนี้ก็แล้วกันนะ อะไรอ้วส่งลือแค่นี้นะอ้วไปก่อนนะ ขอบใจมากเจก แปลกจังเลย พวกเขามามุงดูอะไรกันวะ ไหน ไปดูซิ เราได้ยินเสียงคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซดไปหมด
ไม่น่าเลยนะยังสาวยังแซ่อยู่แท้ๆไม่ทำไมคิดสั้นแบบเนี้ย ลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนเลยไม่น่าคิดสั้นแบบนี้
สิ่งที่ทุกคนกำลังมุงดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันก็คือศพของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอผูกคอห้อยตรงเตงอยู่บนกิ่งมะขาม หน้าตาของศพดูขาวซีด ลิ้นแลบออกมาจุกปาก ในตาเบิกโพลง ในขณะนั้นพระกำลังยืนสวด โดยยืนหันหน้าเข้าหาศพซึ่งนุ่งผ้าถุงลาย สวมเสื้อคอกว้างสีขาว ผมดำขลับยาวสยายถึงบั้นเอว จากที่เราเห็นผู้หญิงสาวคนนี้เป็นคนสวยคนหนึ่ง แต่อยู่ในสภาพที่น่าอเนจอนาถอย่างนี้ ก็คงจะมองหาความสวยไม่เจออย่างแน่นอน เราเห็นพระท่านสวดได้ครู่เดียว ลิ้นที่แลบออกมาจุกปากก็ค่อยๆหดหายเข้าไปในปาก ตาที่ลืมโพลงก็ปิดลงได้เองอย่างน่าอัศจรรย์ แต่สำหรับเราแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เพราะปกติเราก็เป็นคนกลัวผี เราจึงรีบสาวเท้าก้าวยาวๆออกไปให้พ้นตีนสะพาน บ้าจริงๆเลย ทำไมผู้หญิงคนนี้ ต้องมาผูกคอตายตรงนี้ด้วยล่ะ ตั้งแต่เราเจอ เรื่องราวแบบนั้น ในวันนั้น ต่อมาเราก็ไม่ยอมออกไปเที่ยวที่ไหน หรือว่ากลับบ้านดึกๆดื่นๆอีกเลย เพราะเรารู้สึกกลัวผีที่ต้นมะขามหลอก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีข่าวว่าใครโดนผีหลอก เมื่ออะไรต่อมีอะไรมันเริ่มสงบลง เราจึงเริ่มออกเที่ยวเตร่อีกครั้ง คืนนี้เราดื่มจนกระทั่งเมาไม้ เจ็ก มาลืออยู่ทำไมวะฮะ ไปต่อซิยังไม่ถึงบ้านของฉันเลยนะเจ็กอะ อาคุงเลิง อ้วส่งลือที่หน้าวักหลายไหมล่ะ อะไรกันนะเจ็ก บ้านของฉันมันอยู่หน้าวัดซื้อมาหลายแล้วนู่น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 อยู่ท้ายวัดนู่นตรงสะพานน่ะจำไม่ได้แล้วหรือไงฮะ อ๋อ อ้วจำลายสิทำไมจะจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าคืนนี้นะอ้วขอเถอะนะอ้วมาส่งลือตรงนี้ก็แล้วกันนะบอกตรงๆนะว่าอ้วคือ <laughs> ลือกลัวผีใช่ไหมเจ๊กฮะผีผู้หญิงที่มาผูกคอตาย ที่ต้นมะขามใหญ่ใช่ไหมล่ะ <laughs> อ้วมาหลายกลัวแต่อ้วนนักลูกค้าเอาไว้คงหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นลูกค้าประจำนาที่ทำงานตองหลึกนาแล้วก็กลับบ้างประมาณนี้แหละอ้วไม่อยากให้อีคอยนางนาเพราะว่าสมัยนี้คงมังว่าใจไม่ค่อยหลายนะ อ๋อก็ได้ก็ได้ งั้นเจกก็ส่งอ้วตรงนี้นะเจกนะ พ่อโถเอ้ยรู้ทันหรอกหน้าว่าเจกกลัวผี ทำมาโกหกว่าจะไปรับลูกค้าเชอะ โกหกใครไม่โกหกดันพามาโกหกเราได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เอ๊ะทำไมรอบตัวเราคืนนี้ดูมันมืดมิด บรรยากาศดูวังเวง และเสียงหมาหอนมันก็โหยหวน แต่ก็คงไม่มีใครจะเอาเสียงหมา มาหอนเป็นเพื่อนแน่ เรารีบเดินผ่านหน้าวัดด้วยความที่เราเป็นคนหวาดกลัวผี ความเมาจึงอันตรธานหายเมาเป็นปลิดทิ้ง เรารีบก้าวเท้ายาวๆเพื่อให้มันพ้นหน้าวัดไปในใจของเราขณะนี้ก็ภาวนาว่าอย่าให้ถูกผีหลอกเลย เราเดินมาจนถึงกุฏิพระ สายตาของเราก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเดินมุดเข้าประตูวัดไป ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมชำเลืองมาทางเราแม้แต่น้อย เอ๊ะแปลกแฮะ ผู้หญิงที่ไหน ทำไมถึงได้เก่งกล้าที่จะเดินเข้าไปในวัดเพียงคนเดียว แล้วอย่างนี้จะปล่อยให้เธอเดินไปคนเดียวได้ยังไงกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเดินไปเป็นเพื่อน ตามมารยาทของสุภาพบุรุษที่ดี คุณครับคุณเดี๋ยวครับเดี๋ยว พอเราร้องทักเราเห็นผู้หญิงคนนั้นหยุดเดิน เราเห็นเธอยืนรอเหมือนจะให้เราเข้าไปใกล้ๆเรารู้สึกว่ามีลมพัดแรงเข้ามาวูบหนึ่งมันหอบเอากลิ่นหอมของดอกซ่อนกลิ่นโชยมาจากเนื้อตัวของหญิงสาว กลิ่นของมันเข้าจมูกเราเต็มๆ แต่ด้วยตัณหาหน้ามืดของเราลืมคิดไปว่า ดอกซ่อนกลิ่นนั้นเราก็รู้ทั้งรู้ว่าดอกซ่อนกลิ่นเขาใช้สำหรับดับกลิ่นเหม็นเน่าของศพ แต่ในขณะนี้เราเหมือนกำลังเบลอๆควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ คุณครับคุณครับ
คุณเรียกฉันทำไมเหรอคะ
นี่คุณจะเข้าไปในวัดคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอครับ
มีอะไรที่ต้องกลัวล่ะ เมื่อฉันใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำ
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย พูดจบผู้หญิงคนนี้ก็เดินจากไปโดยเธอ ไม่ได้ใส่ใจเรา เราก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆ เราก้าวเดินตามเธอไปเลย โอ้ หุ่นแม่คุณอย่างนี้จะปล่อยให้หลุดมือไปก็โง่เป็นควายแล้วล่ะไอ้เรอเอ้ย ต้องตามไปติดๆ นี่คุณครับคุณเดี๋ยวก่อนสิครับคุณ
มีอะไรอีกแล้วคะ
ขอโทษนะครับคุณไปไหนมานะครับนี่มันดึกมากแล้วด้วย
ฉันเพิ่งกลับจากทำงานค่ะพี่ แล้วก็ไปทำธุระให้พ่อฉันด้วย
แล้วแม่ของคุณล่ะ
แม่ของฉันตายไปเมื่อ5-6 เดือนได้แล้วจ้ะ ฉันจึงต้องอยู่กับพ่อ
พ่อตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาเป็นพ่อเลี้ยง
อ้าวคุณ นี่คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ อ้าว
ฉันตกเป็นเมียของพ่อเลี้ยง เขาปลุกปล้ำขืนใจฉัน ฉันต้องเสียตัวให้พ่อเลี้ยงหลายต่อหลายครั้ง ฉันอยากหนีไปให้พ้นจากสภาพนี้
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่ไปอยู่กับพ่อของตัวเองล่ะ
ไม่มี ฉันไม่มีพ่อ พ่อฉันตายไปก่อนหน้าที่แม่ฉันตายด้วยซ้ำไป พอพ่อตาย แม่ก็ได้ผู้ชายคนนี้เป็นผัว แล้วเขาก็เตะตีแม่ บังคับให้แม่หาเงินให้เขาซื้อยาเสพติด แต่พอแม่ตาย ฉันก็รับหน้าที่นี้แทนจ้ะ
แล้วฉัน จะช่วยอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้สิ คุณต้องช่วยฉันได้
จะให้ช่วยยังไงเหรอ
อย่าทำอะไรฉัน เหมือนกับที่พ่อเลี้ยงก็ทำกับฉันก็พอ
เออ
ฉันรู้นะ ว่าคุณกำลังคิดจะทำอย่างเดียวกับที่พ่อเลี้ยงทำกับฉัน
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็สายตาของคุณยังไงล่ะ คุณมองฉันด้วยสายตาอย่างเดียวกับที่พ่อเลี้ยงเคยมองฉัน ทุกวันเนี้ย มีแต่คนเห็นแก่ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชาย
คือฉัน
ได้โปรดเถอะ อย่าซ้ำเติมฉันอีกเลย แค่นี้ฉันก็เจ็บช้ำมากพอแล้ว
ไม่เอาหน้าคุณ คุณอย่าร้องสิคุณอย่าร้องไห้สิ
ฉันต้องตกอยู่ในนรกทั้งเป็นเพราะผู้ชายที่ฉันเกลียด ฉันเกลียดผู้ชายทั้งโลกเลย
ผู้ชายมันก็ไม่ได้เลวไปหมดนะ ไม่ได้เลวไปหมดทุกคนอย่างที่คุณคิดหรอก ยังมีอีกเยอะที่เป็นคนดี
ไม่ฉันไม่เชื่อ
ไม่นะคนดีคนดีนี่คุณอย่าร้องไห้เลยนะ จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรคุณหรอก ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆขอโทษ เรารีบโอบกอดร่างงามเอาไว้ในวงแขน หมายจะปลอบใจ แต่แล้วกลิ่นดอกซ่อนกลิ่น มันก็ยังโชยหอมเย็นๆมาจากพวงแก้มของผู้หญิงยามวิกาล เราเผลอตัวจูบซับน้ำตาให้กับหล่อน ด้วยความรักความปรารถนาดี ขณะที่เรากับสาวสวยยามวิกาล กำลังอยู่ในอารมณ์ของความเคลิบเคลิ้ม เราถึงกับตกใจอย่างสุดขีดเมื่อเราเห็นค้างคาวแม่ไก่ บินตีปีกพับๆมันพากันบินฉวัดเฉวียน แล้วก็พาบินหายวูบเข้าไปในต้นมะขาม เราถึงกับสะดุ้งโหยง เมื่อสายตาเราเห็นหมาดำตัวโตแหงนหน้าเห่าหอนเสียงแหลมฟังแล้วชวนสยองขวัญจริงๆ แล้วเราถึงกับยืนตัวแข็งทื่อ เมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง โอ้ย นี่เราเป็นอะไรเราพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้อยู่แต่ทว่าเราพยายามบังคับตัวเองไม่ให้สติเตลิดเปิดเปิงแต่ดูเหมือนว่าเราบังคับมันไม่ได้ เราจะบังคับตัวเองไม่ได้แล้ว เราจ้องมองไปยังร่างที่เรากำลังกอดและจูบซับน้ำตา เรารู้สึกว่าตัวของเรามันเบาหวิว เกิดอาการเพลียขึ้นมาในทันทีทันใดเอ๊ะทำไมเรี่ยวแรงของเราดูมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแบบนี้นี่เราเป็นอะไรไปอะ ตอนนี้เราพยายามรวบรวมสติ นึกถึงคุณพระคุณเจ้าขึ้นมา ขณะที่เรากอดร่างของผู้หญิงยามวิกาลเรามีอาการขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวในความรู้สึกของเราตอนนี้มันเหมือนกับร่างของผู้หญิงคนนี้มันลื่นเหมือนกับผิวหนังของงูไม่มีผิด เราตกใจมากเพราะผู้หญิงคนนี้หล่อนกระโดดขึ้นสูงแล้วคว้ากิ่งมะขามที่มีความหนาขนาดแขนแล้วสายตาของเราก็มองเห็นผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไป เอาขาทั้งสองข้างเกี่ยวตระวัดเอาไว้แทนแล้วทิ้งตัวลงสู่พื้นดินใบหน้าที่ขาวซีดนั้นมันทำให้เรานึกถึงผู้หญิงที่ผูกคอตายที่ต้นมะขามแห่งนี้ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนอ๋อใช่แล้ว ใช่แล้วไม่ผิดแน่ เธอ ใช่เลยนี่เราถูกผีถลอกแล้ว ร่างของผีสาวเริ่มแกว่งไกวไปมาอย่างช้าๆผมสีดำขลับทิ้งตัวทอดยาวลงสู่พื้นดินในตาของเธอเลือกถลนลิ้นสีแดงแลบยาวออกมาจุกอยู่ที่ปากของเธอคนนั้น ฮะ ผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย
จะหนีไปไหนล่ะ
ผีหลอก
คนมักมาก
ผีหลอก
กลับมาก่อนสิ กลับมาก่อนสิ กลับมาสิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เราออกวิ่งไปได้อีกไม่กี่ก้าว เราก็ก้าวขาไม่ออกเมื่อมีสิ่งหนึ่งเปียกลื่นมารัดอยู่ตรงรอบคอแล้วก็รัดแน่นขึ้นแน่นขึ้นจนเราแทบจะหายใจไม่ออกแล้ว อาป้า ป้าช่วยด้วย ผีมันจะฆ่าฉันเอาช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีตีสามละคร YouTube ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ตอนคืนมรณะจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ